สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ Pk พาเที่ยวนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่ถ้ำนาคาอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เปลี่ยนสถานที่ใหม่นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดที่เศียรที่สามนะครับ ซึ่งเศียรที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของประตูหน้าด่านนะครับ ประตูหน้าด่านเข้าเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในภาพรวมกันนะครับ อ่าตรงนี้เป็นเศียรที่สามนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ในเรื่องของอาความรู้ของเศียรที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้น้องโจเป็นคนพูดให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไง
ครับ เศียรที่สามนี่คืออยู่ในบรรดาทั้งหมดเจ็ดเศียรของปู่ลือ เป็นเศียรที่โดนสาปให้กลายเป็นนาคแล้วร่างกายท่านก็เริ่มร่างร่างกายท่านก็เริ่มเริ่มกลายเป็นหิน
อ๋อ ก็คือเอ่อเดินสามให้กลายเป็นหน้าก่อน
ใช่ครับแต่ก่อนปู่ลือท่านเป็นกษัตริย์ท่านเป็นมนุษย์มาก่อนแต่ท่านโดนพญานาคราชนะสาปให้กลายเป็นนาค
อืม อืม
ท่านโดนคำสาปว่าต้องให้มีเมืองใหม่เกิดขึ้นคือจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
ท่านถึงจะหลุดพ้นคำสาปร่างกายท่านก็เลยกลายเป็นหินเลย
อ๋อ โอเคนะครับ นี่คือ อ่าที่ไปที่มาของเศียรที่สามนะครับ ซึ่งอ่าเท่าที่รู้มานะครับ นอกจากว่าอ่าจะ ความรู้ที่น้องโจได้พูดให้ฟังนะครับ ก็คือเศียรนี้เป็นเศียรที่นักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับ เดินทางขาลงนะครับ แล้วก็อ่าสะดุดนะครับ แล้วก็หันหลังไปแล้วก็เจอท่านนะครับ ก็เลยกลายเป็นเศียรที่โด่งดังในโลกโซเชียลณปัจจุบันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางลงมานะครับ จากตัว ถ้ำนาคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นเส้นทางที่ อ่าเหมือนกับที่เราเดินขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็คือพูดถึงว่า ใช้ระยะทางในการเดินขึ้นกับเดินลงนะครับ รวมกับที่เราเดินไปดูจุดต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆได้นะครับ ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราขึ้นตอน สิบโมง ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสักบ่าย บ่ายสองกว่าๆกับบ่ายสามนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ มิสเตอร์ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละสัปดาห์นั้นบอกได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังนะครับ แล้วก็ ขึ้นชื่อนะครับ แต่ละจังหวัดเลยนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์ Pk นะครับกับรายการ Pk พาเที่ยวนะครับประจำสัปดาห์นี้ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนบรรยากาศในภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.